ตอนนี้ตัวแทน รัฐบาลนะครับภายใต้การนำของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองนายกนะครับ ท่านโสพลธารำและก็ท่านโฆษกรัฐบาลนะครับ ท่านศิริพงศ์ขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าพี่น้องจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ 5,000 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะยื่นหนังสือกับท่านจากตัวแทนนะครับ และหลังจากนี้ ที่ยืนยันแน่นอนแล้ว3กระทรวงรัฐมนตรีที่จะมานั่งเข้าห้องพี่น้องปรบมือหน่อยนะครับ หนึ่งในนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มาครับพี่น้องเปิดห้องแน่นอนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็มานะครับ ท่านภราดรปริศนานันทกุลนะครับก็มานะครับ เปิดให้เรื่องของการโฉนดชุมชนนะครับ และก็กระทรวงคมนาคมก็มีตัวแทนชัดเจนนะครับ กระทรวงพม.ก็มาครับ
มาริกา
รัฐมนตรีมลิกานะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนะครับขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยว พี่น้องคลองเตยท่านครูประทีปก็มานะครับเดี๋ยวก็มาเนี่ย เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวพี่น้องตัวแทนที่จะมอบหนังสือให้กับท่านรองนายกโสพลธารามนะครับ และท่านธิติพงศ์นะครับ ผ่านถึงนายกรัฐมนตรีท่านเสียหนูนะครับ เดี๋ยวพี่น้องออกมานะครับ จะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาล4 เดือนจะแก้ปัญหาต่อไป4 ปีหรือไม่ อยู่ที่การเจรจาวันนี้แต่ละกระทรวงว่าไปต่อหรือไม่ใช่ไหมพี่น้อง ถ้า4 เดือนไม่ได้ก็ นายกบอกว่าถ้าภูมิใจไทยไม่แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ก็ไม่ต้องไปเลือก ใช่ไม่ใช่ ท่านนายกท่านเป็นรองนายกท่านประกาศที่รถคันนี้เลยครับว่าพี่จำลองถ้าภูมิใจไทยไม่แก้ปัญหาพี่น้องไม่ต้องไม่เลือกใช่ไม่ใช่ ถ้าแก้ปัญหาพี่น้องอยู่4 ปีใช่ไม่ใช่4 เดือนไม่พอต้องอยู่4 ปีไปเลยถ้าแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ ก็ขอเชิญท่านรองนายกนะครับพูดพบปะพี่น้องเชิญครับ
ครับ พี่น้องชาวพีมูฟที่ เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนรัฐบาล ไม่ใช่ จะเป็นตัวแทนเฉพาะท่าน นายก ผมเป็นตัวแทนรัฐบาลและเป็นตัวแทนของพระท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ไม่ได้พูดมากครับ เอาว่าเมื่อกี้คุณจำนงเขาบอกว่า4 เดือนเราจะทำได้ขนาดไหน นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ ปัญหาของประชาชนเป็นปัญหาธงที่เราจะแก้ไขร่วมกันให้ได้ ระเบียบใด กฎหมายใด ที่ไม่เอื้อ ต่อการดูแลพี่น้องประชาชน ที่ไม่เอื้อ ถ้าขัดด้วยระเบียบเราก็แก้ระเบียบ ถ้าขัดด้วยกฎหมายพรบเราก็แก้ด้วยพรบฉะนั้น ผมพูดตรง ถ้ากฎหมายใดที่ขัดต่อระเบียบ ที่ระเบียบไม่เอื้อต่อการดูแลพี่น้องประชาชนเราแก้ได้ทันที ถ้าขัดที่พรบก็คือพระราชบัญญัติ เราก็จะเสนอแต่อันนี้4 เดือนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่เราจะเสนอกฎหมายที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนทันที ถ้าสิ่งใดไม่ขัดต่อระเบียบ ไม่มีกฎหมายห้ามไม่มีระเบียบห้ามไม่มีพระราชบัญญัติห้ามทำทันทีครับทำทันทีครับ ทำทันที นะภายใน4 เดือนนี้แหละทำทันทีนะครับแต่ว่าต้องไม่ขัดต่อระเบียบต้องไม่ขัดต่อกฎหมายเราทำทันทีครับเพราะเป็นธงของพวกเราอยู่แล้ว ฉะนั้นท่านก็บอกว่า4 ปีทำได้ขนาดไหนวันนี้รัฐบาลนี่เขาให้ความสำคัญ คนที่จะมา รับ ผมมารับ ข้อเสนอมารับหนังสือจากคณะ แล้วผู้ที่จะมาเป็นประธานที่ประชุมก็ล้วนแต่เป็นระดับรัฐมนตรี ฉะนั้นจึงเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้โดยการนำของพระท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ความเดือดร้อนของประชาชนคือความเดือดร้อนของรัฐบาลชุดนี้ พี่น้องเสียเวลามา พี่น้องเดินทางมาพี่น้องลำบากเรารู้วันนี้ก็เนี่ยลำบากเรารู้นะครับโดยเฉพาะตัวกับผมก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกับพวกท่านทั้งหลายฉะนั้นสิ่งใดที่ เราจะร่วมกันแก้ไขกับคณะกรรมการที่อยู่ข้างบนเนี้ย เฉพาะหารือวันนี้อย่างน้อยก็ได้ข้อสรุปบางเรื่องแต่เรื่องใดที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเราจะทำงานกันต่อนะครับกับคณะกรรมการตัวแทนของพี่น้องประชาชนฉะนั้นจึงให้ความมั่นใจว่าสิ่งใดที่ไม่ขัดต่อระเบียบกฎหมาย รัฐบาลชุดนี้ทำเต็มที่ทำทันทีทำโดยเร็วครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ครับพี่น้องครับก็ระหว่างนี้เดี๋ยวจะยื่นหนังสือนะครับถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาที่ตกลงกันไว้ ยุบสภาแน่นอน31 69 มกราใช่ไม่ใช่ แก้รัฐธรรมนูญใช่ไม่ใช่ ทำทันทีทำให้ได้แล้วท่านก็อยู่4 ปีไปเลยครับพี่น้องในอนาคต เชิญรับหนังสือครับท่านครับ รับหนังสือนะครับ กองเตยนะฮะ ครับ
เมืองให้กับ คนยากคนจนเพื่อพัฒนาคนจนในคลองเตยค่ะก็ขอมอบ แผนพัฒนาที่ดินทั้งหมดนะคะเพื่อประชาชน ภูมิใจไทยพูดอะไรต้องทำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เชิญครับขอบคุณครับเชิญต่อไปครับ
ฮัลโหล
แล้วคุณครูอย่าลืมว่า ภูมิใจไทยทำแล้ว4 ปี เนี่ยเมื่อกี้คุณครูบอกว่า ภูมิใจไทยพูดอะไรแล้วต้องทำได้ พี่น้องประชาชนก็อย่าลืมว่าพวกผมทำให้4 ปีต้องให้พวกผมนะ
โอเคครับต่อไปครับ ยื่นครับ ยื่นต่อครับ ยื่นต่อครับ ยื่นครับมีทั้ง11เครือข่ายนะครับ ครับนี่จากที่ไหนนะ
พี่น้องคะ 11 เครือข่ายขบวนคนจนถึงมือแล้วค่ะ ทุกเรื่อง
โอเค
นะคะ แม้กระทั่งเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้คนจนมีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในเรื่องที่อยู่อาศัย
ครับโอเค ครับ
ท่านรับปากก่อนค่ะ
ครับครับก็รับปากเป็นภาพรวมแล้ว <laughs> ถ้างั้นจะรับปาก11
ครับขอบคุณครับท่านยื่นต่อครับ
อันนี้
ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
กระทรวงเกษตร
เป็นสหกรณ์ของโครงการบ้านมั่นคงค่ะ ที่มันมีข้อขัดข้อง
ครับ
อยากให้ท่านได้
อันนี้บ้านมั่นคง
ค่ะ
บ้านมั่นคง
ได้แก้ไขนะคะ
ครับอ้าวครับ
แล้วก็พวกเราให้เสียงเนาะ4 ปีให้เสียงเนาะถ้าทำสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จไม่ให้
โลครับ ครับ โอเคครับมอบต่อ
ต่อไปคณะทับลาน
อันนี้จากทับลานครับ
ทับลานนะครับเชิญครับ
อยากให้ท่าน
เชิญนิดนึงครับ
อยากให้ท่านได้แก้ปัญหาของทับลานที่มีมติครม. 14 มีนา 2566 อยู่ที่จะสารงานต่อ แล้วก็อยากจะให้ท่านแก้ปัญหาเรื่องสคทช ด้วยนะครับที่ท่านกำกับดูแลอยู่ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องที่ดินพี่น้องทั่วประเทศครับครับ
ครับโอเค ครับต่อครับ ครับ
ต่อไป
เชิญครับ เรียนนายกรัฐมนตรีนะครับตัวแทนท่านโสพลสารามดอนเชิญครับ
ครับ อันนี้ของเป็นของสปชสมัชชาคนอยู่กับป่านะครับ มันมีกลไกเดิมที่รัฐบาลที่แล้วอะ
อันนี้กระทรวงเกษตรใช่ไหม
ว่า กระทรวงทรัพย์ครับกระทรวงทรัพย์ใช่ใช่ครับ
กระทรวงทรัพย์ โอเค
ก็อยากให้
ครับมา
ไม่มีฉบับหนึ่งครับ
ต่อเลยครับ
อันนี้ยื่นผ่านท่านรัฐมนตรีไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรนะครับ ที่กรณีมีการตั้ง นายชัยวัฒน์ ลิขิตอักษรนะครับ ที่ให้เป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยครับ ก็คือพวกเรา
เอารายละเอียดอยู่ในนี้
ใช่
ครับ
เราไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
เชิญครับประธานปีมุก
ครับในส่วนของ P-Move นะครับก็มีกลไกการแก้ปัญหาที่มีการเดินหน้ามาแล้วกับรัฐบาลที่แล้วนะครับ เราอยากให้เดินหน้าต่อนะครับ โดยเฉพาะการเปิดประชุมคณะกรรมการชุมชน ซึ่งสามารถทำได้เลยภายในเดือนตุลานี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการตั้งท่านชัยวัฒน์นะครับ เราเห็นว่าไม่น่าจะ เป็นที่พอใจของชาวบ้านนะครับ เพราะว่ามันมีรอยด่างมากมายนะครับ อันนี้เราไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวพี่น้องเรียกร้องว่าให้ท่านรองนายกยืนยันอีกครั้งว่าแต่ละกระทรวงใครมาบ้างเดี๋ยวให้ท่านโฆษกช่วยด้วยก็ได้เชิญครับท่านครับ
ท่านโฆษกช่วยทวนเลย
ว่าแต่ละกระทรวงมีใครมาบ้างนะครับ ระดับไหนยังไงเพื่อยืนยันกับพี่น้องเอาไม่เอาพี่น้อง ท่านโฆษกศิริพงศ์นะครับท่านโฆษกรัฐบาลยืนยันอีกครั้งหนึ่งเชิญครับว่ากระทรวงไหนใครมา
ครับต้องอันดับแรกต้องขออภัยนะครับวันนี้ท่านนายกนะครับท่านมีราชการที่นครสวรรค์นะครับท่านจึงมอบท่านโสพลสารามรองนายกรัฐมนตรีมาสำหรับวันนี้นะครับทราบว่ามีการประชุมกันทั้งหมดเนี่ย4คณะกับอีก1คณะก็คือของสำนักนายกนะครับได้รับการประสานมานะครับอันดับแรกกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านศศิธรนะครับจะเข้าร่วมประชุมกับท่านด้วยนะครับ กระทรวงคมนาคมนะครับท่านมัลลิการัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเข้าด้วยนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ กระทรวงพม.นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่าง ติดต่อท่านอัครานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงถ้าท่านมาทันท่านจะรีบมาแต่เบื้องต้นเนี่ยมอบท่านอธิบดีที่กำกับดูแลมาประชุมกับท่านแล้วนะครับ ส่วนของสำนักนายกนะครับท่านภราดรปริศนานันทกุลครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับโอเคครับ
ครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกท่านโสพลสารามนะครับแล้วก็ท่านศิริพงศ์นะครับโฆษกรัฐบาลขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านนะครับ
แล้วก็ให้ส่วนราชการที่มาน่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่กพ.ช่วงบ่าย
นะครับก็เรานัดหมายกันช่วงบ่ายนะครับที่กพ.ช่วงบ่ายนะครับ5ห้องนะครับ ยืนยันช่วงบ่ายบ่ายโมงนะครับรับประทานอาหารเสร็จนะครับพี่น้องข้าราชการท่านผอ.พันศักดิ์บอกว่าเจอกันที่กพ.จัดห้องนะครับ ใครจะเซลฟี่กับท่านรองนายกพบปะพูดคุยนิดหนึ่งได้ท่านโฆษกนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ไอ้ตัวแทนที่จะเจรจาแต่ละกระทรวงให้กินข้าวแล้วก็มา